สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาเครื่องจมน้ำนะครับ อันนี้จมน้ำทั้งทั้งลูกเลยโอเค ขั้นแรกนะครับ เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับเอาให้หมดเลย แล้วก็ถ่ายน้ำเอาให้หมด ส่วนที่สองก็คือ เอ่อล้างชุดคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ถอดนะครับ แค่ถ่ายน้ำมันเบนซินออก แล้วก็จะมีฟองน้ำออกมาด้วย แล้วก็เอาอะไรนั้น ไอ้หม้อกรองเอาออก แล้วก็เทน้ำมันจากข้างบนเข้าไป โอเค ส่วนอันที่สามก็คือถอดหัวเทียนนะครับ ถอดหัวเทียนออก ก็เพื่อจะสตาร์ทเพื่อดันกระทุ้งน้ำให้ออกจากห้องเผาไหม้นะครับ แต่ระวังนะครับ สวิตช์ต้องอยู่ที่ off นะครับ <laughs> โอเค ก็ที่เหลือก็ล้างแค่นี้ไม่ได้แกะอะไรมากนะครับ ไม่ได้แกะอะไร ส่วนถังน้ำมันตัวนี้น้ำไม่เข้านะครับโชคดีหน่อย แต่ถ้ามีน้ำเข้าถังน้ำมันก็ต้องเอาออกนะครับ ก็ไม่ต้องแกะอะไรมาก ประกอบกลับมาเดิมก็ลองสตาร์ทดูนะครับทำสองสามทีอันนี้สตาร์ทประมาณสามทีติดทีเดียวครับสวัสดีครับ